สวัสดีครับ ชาว MNKTv ทุกคนครับแล้วอยู่ในเกม BioClock เอ้ย BioShock 2 นะครับ เกม พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำถุยไม่ใช่นะครับ อะไรเนี่ยปิดไปไม่รู้จัก ปิดไป นะครับ ปิดไปหัวกูทำไม่เป็นนะครับเรามา new game กันเลย เอา medium นะครับเรา กากไม่ใช่ โหดเชี่ยอะไร นะครับผมเกมนี้มันเขาบอกว่าหลอน ไม่รู้ว่าหลอนหรือเปล่า เรามาดูกัน ช่วงนี้ผมไม่ได้อัดคลิปไปนานเนื่องจากสอบนะครับวันนี้ก็เอ้ย เมื่อวันศุกร์ วันพฤหัสที่ 7 มีนาเราก็สอบเสร็จแล้วนะครับ เลยจะมาอัด เล่นแล้วก็เล่นพุ่งเลย อะไร 1908 Atlantic Ocean เฮ้ยกูจะเล่น โอ้อะไรเนี่ย พระอาทิตย์ถุยไม่ใช่ What is this? Hello มีใครอยู่ไหม บอก เปิดประตูดิเปิดประตู นั่นแน่
Look, Daddy, it's you.
ฮะ เฮ้ยนี่พ่อเราเอ้ยนี่ลูกเราหรือ โอ้ลูกเราน่ารักเชียวตาเหมือน ตา
Let's go out to play, Daddy.
ทำไมเสียงแบบนั้นนะ หลอนเบย อ๋อนั่นเราหรือ โอ้โห ไปไหนนะลูก อะไรอะใครอะ แม่หรือ แม่ตื่นสิ อะไร กินเลือด อีดิบ อีลูกดิบ
More angels, Daddy. This way.
อีลูกดิบแดกเลือดสัตว์ อะไรนะ ตกใจอะไรแล้ว ฮะ ลูกกูเป็นไร ชิบหายเลย ไอสัตว์ทำอะไรลูกกู ไอสัตว์นี่เละ ทำเหี้ยอะไรมึง เอื้อสัตว์ มามึง จัดให้เละ อันนี้ผมไม่ได้เล่นเองนะครับ อันนี้เป็นฉาก มึงตายไหมไอสัตว์ไม่โดน โดนเปล่าเออ what the fuck อะไรวะเนี่ย
There we are.
ลูก
He's perfectly safe now.
พ่อ
This is not
ลูกพ่อ
Do understand?
เป็นใครอ่ะ
Her name is Eleanor, and she is mine.
เออ no อ๋อลูกชื่อแอตแลนนา
Now, kneel, please. Remove your helmet.
ให้เราถอดหน้ากาก
Now, take the pistol. Place it against your head.
ให้กูฆ่าตัวตายหรือ ไอสัตว์
Fire.
อ้าวเฮ้ย นี่มันหลอนอย่างเงี้ยครับเบลช็อก ไอสัตว์แค่ skip ไปดิเออ โอ้ยเสียเวลากับ ฉากเรื่องเยอะ skip ได้ก็ไม่รู้ไม่บอก ตื่นแล้ว โอ้ยเจ็บแก้ว ตื่นแล้วเว้ยกูตื่นแล้ว โอ้ ว้าวที่นี่ที่ไหนน่ะ โอเค เข้าเกมได้แล้ว เหมือนจริงมากครับภาพ อุ้ยเหี้ยตกใจ อุ้ยสัตว์ตกใจเงาตัวเอง อุ้ยเหี้ยตกใจน้ำ เฮ้ยหวานอ่อน สนุกกว่าสนุก เยอะ ตัวเหี้ยอะไรนะ ตัวเหี้ยอะไรนะ ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย อาดอน อาโดนิส อะไรอ่ะ อุ้ย อุ้ย ไอสัตว์ไอสัตว์ อุ้ยมีตังค์ด้วย ตกใจนี่คนเหรอเนี่ย นี่คนเหรอเนี่ย นี่คนเหรอ อะไรอีกอะเด็ดดี หลอนชิบหายสัตว์ กด F เก็บของนะครับ M map อะไรแดงๆเลือดอุ้ยเหี้ย ฮะฟาเตอร์ทำไมพ่อ มีอะไรลูก อะไรอะเลือดอ่ะ โอ๊ยเจ็บมึงจะฉีดด้วยน้ำเพื่อ อ้าว โอ๊ยแสบตาสัตว์ อย่าอะไรนะ อุ้ย
Daddy was sleeping for such a long time, and Eleanor has missed you. Find her and you'll be all better.
อุ้ยสัตว์ ไอ้เหี้ยกูตกใจสัตว์ ว้าว สัตว์เอ้ยทำกูตกใจเว้ย Come soon to come find me แปลว่าอะไรวะ ไม่รู้ช่าง อู้ไม่เกรียม ถังแก๊ส ตามลูกเราไปดีกว่า
I heard the altar saying...
มึงลงไปทำไมอุ้ยสัตว์เจ็บ ทำอะไรมึงทำอะไรทำอะไร
It was a fun night.
โว้ย มึงแน่ใจว่ามึงใช้ได้
Ah, at last a signal. You who are bringing this dead city to life, listen.
ใครนะ
My name, it is Tannenbaum.
ฮะ ชื่อธนา
I know who you are, and I am in much need of your help.
ดอง ใครนะ
Please,
เฮ้ยใคร อะ
find me in the Atlantic Express train station.
หาเหี้ยอะไรไม่อยากหามึงหรอกแป๊บนึง อาเชี่ย กากากว่ะ ใส่แค่นี้เว้ย วิสัตตกใจอ่ะ เด็กอ่าง สวัสดีครับ ไปทางไหนเนี่ย ใครน่ะ อ๋อเขาซ่อมให้นะ สวัสดีเห็นเปล่าไม่เห็นแน่ เดี๋ยว ห้องน้ำหญิงอะ โหแพงอ่ะ ห้องน้ำจ่าย$5กินตังค์ผมกดชักโครกได้ด้วย สัตว์ตกใจ จู่ๆก็เดินหัวเราะมาตกใจซะ
Is Dr. Sophia Lamb with a message for the people. Remember, you are not alone. Think of me not as leader, but as mother to the Rapture family.
ปืนอะไรเนี่ย แรงว่ะ ปืนตะปู ปืนยิงตะปู อ๋อ กดอัลติเนตเนี่ยฮิวเลือด แต่เลือดเราเต็มอยู่เลยฮิวไม่ได้ มันไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์นะ อุ้ยสัตว์ ตัวอะไรวะ สัตว์ ลูก ทำไรนะลูก ลูกจ๋าทำไรนะลูก ลูกจ๋าทำไรนะลูก
Daddy,
อะไรอ่ะ
Big Sister doesn't want you playing with me.
เอาตัวเหี้ยอะไร นี่จ้ะ พ่อมึงสิ อุ้ยอุ้ยอุ้ย สัตว์ พลิกหาพ่อ โอ้ยกระสุนหมดเลยอ่ะ
This is Dr. Sophia Lamb with a message for the people.
ลูกหายแล้ว
Remember, Big Sister is always watching. To steal Adam is to steal from the Rapture family.
เอาหมานี่ว่ะ
Your family.
อุ้ย เละเลย เฮ้ยหมาว่าแมว ออกไปสิ แมว นะครับ นะแคท เซิร์ก อะไร ตกใจ กูหลอนนะ อุ้ยเพลงก็หลอนเลยเฮีย โอ้สัตว์ ไอ้สัตว์น้ำรั่วไอ้สัตว์ น้ำรั่วไอ้สัตว์เอ๊ะ ไอ้สัตว์เอ้ย โอ้ยโชคดีตัวเราหนักแล้วก็ใส่ชุดดำน้ำ เชาะ โอ้กูคือนักประดาน้ำ กูคือนักประดาน้ำประดาน้ำ
In that suit, even the ocean cannot harm you. This is good.
ประดาน้ำดำน้ำ
Rapture is the death of many great men. Alone, you will not last long. You can still reach the train station. Find me there.
ลูกพ่อ ไม่ชอบทิ้งลูกใครวะ อุ้ยช่วยไว้ มีปืนใหญ่ด้วย อุ้ยสุดยอดเลย มีปืนใหญ่ด้วย เฮ้ยอยากได้บ้าง หรือเปล่านะ มัน เอะ เอะ กระดูกเหี้ยอะไรวะ แหะ อุ้ยตัวอะไรวะเนี่ย ตัวอะไรตัวอะไร เห็ด เห็ดลิ้นจือ โว้ว โอ้สวยนะ มันล้างซะแล้ว เสียดาย กระโดดลงไปเลย จ้า แอะ จะถึงแล้ว อย่า ถึงแล้ว โอ้ย ทันสมัย ทันสมัยมากเลย มันช่างทันสมัยอะไรอย่างนี้ โอเคนะครับเจอกันต่อใน part 2นะครับ บ๊ายบาย